กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดนครนายกนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปมูกันที่วัดมณีวงศ์ค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะพาไปชมวิหารเซียนนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศด้านในนะคะ มีความสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมด้านในกันเลยนะคะ มาต่อค่ะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลเจ้าแม่อรุณทิพย์กับศาลเจ้าแม่ตองอ่อนนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ตรงนี้จะมีความเฮงๆปังๆมากเลยนะคะเพื่อนๆที่เหล่า เอฟ ซี เขาให้ความสนใจกันมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตจากชุดไทยหรือว่าของเส้นไหว้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะชุดไทยนะคะ เต็มศาลเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่กันนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เฮงๆปังๆร่วมกันนะคะ ตัวแรกค่ะเพื่อนๆ ตัวที่สองนะคะเพื่อนๆ ตัวที่สามนะคะเพื่อนๆ โอเค ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวรนะคะ ข้างในก็จะมีความสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัตถุมงคลนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเช่าบูชาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะ มาค่ะ ไปชมวังพญานาคกันค่ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นบริเวณด้านในนะคะ ก็จะมีให้เราบูชา แล้วก็ทำบุญตามจุดต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเชิญชวนเพื่อนๆเดินชมด้านในพร้อมกันได้เลยค่ะ มาค่ะ คนค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างในจะมีความสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะคะ วัดมณีวงศ์กันได้นะคะเพื่อนๆ ข้างในมีความสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสวดขอพรตรงหน้าองค์พระนี้ได้เลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเดินชมด้านในนะคะ ความสวยงามอลังการมากเลยค่ะ ใครที่ดูจากคลิปหรือเห็นจากรูปนะคะ ก็ไม่เท่าเรามาเองนะคะเพื่อนๆ เพราะข้างในจะมีความสวยงามมากเลยค่ะ อธิบายก็ไม่สวยเท่าตาตัวเองนะคะเพื่อนๆ เราต้องมาเที่ยวมาชมด้วยตัวเองจริงๆค่ะ อันนี้ขอเชิญชวนจริงๆนะคะเพื่อนๆ หากใครสนใจหรือชอบนะคะ แนวสายมูนะคะ ก็มาเที่ยวได้กันเลยนะคะเพื่อนๆ รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวัง แต่อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะคะแต่ข้างในเขาก็จะมีติดแอร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คนก็ค่อนข้างเยอะ ถ้ายังไงแนะนำว่าให้มาแต่เช้าๆนะคะ คนจะได้ไม่แออัดมาก มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมความสวยงามด้านในเลยนะคะเพื่อนๆสวดขอพรได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาในส่วนของท้องพระคลังนะคะ คลังสมบัติของพญานาคนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของทรัพย์สมบัติที่องค์พญานาคท่านเก็บรักษานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทรัพย์สมบัติให้เราสวดขอพรตรงนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆขนาดในรูปยังสวยขนาดนี้ เพื่อนๆต้องมาเห็นด้วยตาตนเองนะคะ ว่าของจริงสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆต้องชมคนสร้างจริงๆนะคะ ว่าสวยมากจริงๆขนาดเรามาเห็นครั้งแรกยังอึ้งเลยค่ะเพื่อนๆทุกจุดมีความละเอียดอ่อนสวยงามมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะบริเวณนี้จะเป็นองค์พญานาคที่องค์ใหญ่ที่สุดนะคะเพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แต่ยังไม่เห็นส่วนที่เป็นหัวนะคะเพื่อนๆ เห็นแต่ลำตัว เพราะว่าส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของลำตัวนะคะเพื่อนๆที่ใหญ่ที่สุดของในถ้ำเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เราสวดขอพรได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาในส่วนที่เป็นหัวของพญานาคองค์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ว่าจะไปมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆเราไปตามหาเศียรพญานาคกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสิคะ นี่ขนาดลำตัวนะคะเพื่อนๆ มีความใหญ่แล้วก็อลังการมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปตามหาส่วนเศียรนะคะเพื่อนๆ ว่าจะอยู่ส่วนไหน โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นเศียรพญานาคนะคะ ให้เพื่อนๆสวดขอพร ให้เฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี หวานเจี๊ยบ เป็นไงคะเพื่อนๆ อลังการมากเลยใช่ไหมคะ มีความสวยงดงาม โอเค สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถมาเที่ยวชมที่จังหวัดนครนายก วัดมณีวงศ์ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกันนะคะ ก็ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้